LifeVantage เป็นบริษัทผู้นำที่สร้างผลิตภัณฑ์ที่จะทำให้คุณดูหนุ่มขึ้น สาวขึ้น แข็งแรงขึ้น จากภายในสู่ภายนอกและจากภายนอกสู่ภายใน วันนี้เรามาหยุดใช้สารต้านอนุมูลอิสระกันเถอะ แล้วหันมาใช้ตัวกระตุ้น Nrf ทู ที่จะผลิตสารต้านอนุมูลอิสระด้วยร่างกายของเราเอง และนี่จะเป็นอนาคต LifeVantage กับผลิตภัณฑ์ที่ได้ผลลัพธ์จริง รับรองโดยสถาบันวิจัยและมหาวิทยาลัยระดับโลก ผลิตภัณฑ์แห่งการค้นพบที่ยิ่งใหญ่ของมวลมนุษยชาติ ได้ถูกเผยแพร่ออกไปทั่วโลก โดยสื่อมวลชนชั้นนำเช่น สถานีโทรทัศน์ เอ บี ซี เอ็น บี ซี The Wall Street Journal ได้ตีพิมพ์วารสารทางการแพทย์ ถึงสินค้าตัวแรกของบริษัท คือ Protandim ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถลดอนุมูลอิสระในร่างกายได้จริงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลา สามสิบ วัน ทำให้ร่างกายของเราดูอ่อนเยาว์ อ่อนวัย และแข็งแรงขึ้น เราคือบริษัทแรกที่พัฒนาเทคโนโลยี Nrf ทู ให้มาอยู่ในรูปแบบของสกินแคร์ในชื่อ TrueScience ที่จะช่วยลดสารอนุมูลอิสระจากภายนอกได้ภายใน ยี่สิบแปด วัน จะทำให้ผิวของคุณลดริ้วรอย ดูอ่อนวัยมากยิ่งขึ้น
TrueScience.